ท่านผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีครับท่านฝ่ายค้าน ผู้ยังคงยึดมั่นอยู่ในความโสดนะครับ ท่านฝ่ายเสนอ จากที่ท่านฝ่ายเสนอได้กล่าวมามากมายนั้น ว่าอัตราโสดมันเพิ่มขึ้น อัตราการแต่งงานมันลดน้อยลง ผมอยากจะถามจริง ๆ ว่าอัตราการแต่งงานเนี่ยหมายความว่าจะต้องอยู่เป็นโสดอย่างเดียวหรอครับ ท่านฝ่ายเสนอ คนเขาอยู่เป็นคู่ แต่ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสก็มีเยอะแยะไปนะครับ นอกเหนือจากนี้เรื่องของค่าโทรศัพท์ ผมก็ยังเห็นเมื่อสักครู่ก่อนท่านขึ้นเวทียังแชทไลน์อยู่เลยนะครับ แล้วมันจะเปลืองค่าโทรศัพท์ได้ยังไง ครับ แล้วท่านยังบอกว่าการเป็นโสดนั้นสามารถไปนู่นไปนี่มานู่นมานี่ได้ ไม่ต้องรอตัดสินใจกับคู่สมรสหรือคู่ชีวิต แล้วพ่อแม่ที่ท่านได้กล่าวมาล่ะครับ ท่านสนับสนุนฝ่ายเสนอท่านที่หนึ่งท่านบอกท่านมีพ่อแม่ต้องดูแล ท่านไม่ต้องถามใช่ไหมครับ ท่านไม่จำเป็นต้องสนใจพ่อแม่ท่านใช่ไหมครับ ท่านฝ่ายเสนอ นอกจากนี้นะครับ ท่านผู้สนับสนุนฝ่ายค้านของผมท่านที่หนึ่งได้กล่าวย้ำไปแล้วหลายรอบว่า อัตราการเพิ่มประชากรนั้นสามารถควบคุมได้อุปกรณ์คุมกำเนิด นอกเหนือจากนี้เรื่องอาหารล้นโลก ปัจจุบันประเทศญี่ปุ่นสามารถคิดค้นนวัตกรรมในการปลูกข้าวบนกำแพงที่เรียกว่าเป็น vertical wall ได้แล้วนะครับ ไม่ทราบว่าบ้านท่านอินเทอร์เน็ตหรือยังครับ ถึงได้ไม่ทราบข่าวสารอย่างนี้ล่ะครับ ครับแล้วส่วนเรื่องของวันเกิดคนสำคัญนะครับ ก็ทุกๆคนเป็นคนสำคัญของเรา วันเกิดพ่อ วันเกิดแม่ วันเกิดน้อง หรือแม้กระทั่งวันเกิดของคนที่เรารัก ทุกๆ อย่างล้วนทำให้เรามีความสุข ล้วนทำให้คนที่เรารักมีความสุข แล้วอย่างนี้วันเกิดแค่นี้ทำไมถึงจะจำไม่ได้ล่ะครับ การนอนบนเตียงอีกนะครับ ผมไม่ทราบหรอกว่าจะหลับสนิทหรือไม่สนิท แต่ที่แน่ๆมีไออุ่นจากคนที่เรารักอยู่ข้างๆ ยังไงมันก็มีความสุขที่สุดแล้วล่ะครับท่านฝ่ายเสนอ ครับเพื่อเป็นการย้ำประเด็นนะครับ ผมก็อยากจะถามท่านว่าที่ปัจจุบันท่านมุ่งแต่โสดเนี่ย ท่านไม่อยากมีคู่ หรือไม่มีคนเลือกครับท่านฝ่ายเสนอ จากทฤษฎี Natural Selection ของชาลส์ดาร์วินนะครับ ได้บอกว่าจะมีการคัดเลือกยีนที่ดีและเหมาะสมที่ท่านไม่มีคู่เนี่ย ก็เป็นเพราะว่ายีนของท่านมันยังไม่สมควรแก่การ Natural Selection ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าท่านลองไปถามเด็กเล็กๆดูนะครับ ว่าอยากให้วาดรูปครอบครัว เด็กทุกคนก็คงต้องวาดรูปพ่อมีผมสามเส้นคุณแม่มีผมยาวๆ แล้วก็มีเด็กที่จับมือพ่อกับแม่ไว้สองข้างใช่ไหมครับ มีใครบ้างไหมครับ ที่จะวาดรูปครอบครัวออกมาเป็นตัวคนเดียวเดียวๆเป็นโสดนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ อัตราหย่าร้างที่ท่านได้กล่าวมาแล้วนั้น จากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองห้าสี่หก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กล่าวว่ามีคู่แต่งงานกว่า สามแสน คู่ แต่คู่ที่หย่าร้างมีเพียง หนึ่งแสน คู่ หมายความว่าผลต่างยังมีถึง สองแสนหนึ่งแสนสองหมื่น คู่ หมายความว่าคนที่ยังมีคู่ หรือคนที่ยังจดทะเบียนสมรสกันอยู่ ก็ยังคงมีมากกว่าคนโสดนะครับ หรือคนที่หย่าร้างนะครับ ท่านฝ่ายเสนอ ครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าตราบใดที่ท่านยังเกิดมาด้วยไออุ่นและความรักของพ่อแม่ ตราบใดที่โครโมโซมยังต้องมี ยี่สิบสาม คู่ และ X ต้องคู่ X และ Y ต้องคู่ Y ตราบนั้นชีวิตสู้ชีวิตคู่สู้ชีวิตโสดได้แน่นอนครับ